สาธิตการประกอบซิงค์สแตนเลสเกรด สองศูนย์หนึ่ง อ่างล้างจาน หนึ่ง หลุม รุ่นมีชั้นวางและขาเหล็กในชุดประกอบมาด้วยซิงค์ล้างจาน หนึ่ง หลุม ชุดโครงประกอบ ชุดสะดืออ่างและท่อระบายน้ำทิ้ง ชุดก๊อกน้ำ หนึ่ง ชุด ขั้นตอนแรกให้ทำการใส่ยางรองขาทั้ง สี่ ขา เมื่อใส่ครบทั้ง สี่ ขา ให้นำมาประกอบกับชั้นด้านล่าง โดยการขันน็อต สี่ มุม เมื่อขันน็อตครบทั้ง สี่ มุมแล้ว จากนั้นนำชั้นวางชั้นที่ สอง ยึดเข้ากับขาทั้ง สี่ ขา โดยการขันน็อตทั้ง สี่ มุม เมื่อขันน็อตครบทั้ง สี่ มุมแล้ว ให้ทำการนำกรอบโค้งด้านบนทาบกับขาทั้ง สี่ ขา และนำขาชั้นวางด้านบนประกบเข้ามุมอีกชั้น และขันน็อตให้ครบทั้ง สี่ มุม ให้ทำการนำซิงค์มาวางนำขาชั้นวางด้านบนอีก สอง ขามายึดเข้ากับอ่างล้างจาน โดยการขันน็อตทั้งสองข้าง เมื่อขันน็อตครบทั้งสองข้างแล้ว ให้ทำการนำชั้นวางด้านบนมาทาบกับขาชั้นวาง และขันน็อตให้ครบทั้ง สี่ มุม เมื่อขันน็อตครบทั้ง สี่ มุมแล้วนำตัวโครงกันของร่วงมายึดเข้ากับชั้นวางด้านบน โดยการขันน็อตทั้ง สี่ มุม เมื่อขันน็อตครบทั้ง สี่ มุมแล้ว ให้ทำการดันฝาปิดรูก๊อกและนำก๊อกประกอบเข้ากับตัวอ่าง โดยการขันชุดประกอบด้านล่าง เมื่อยึดก๊อกกับอ่างเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการนำสายก๊อกมาขันเข้ากับตัวก๊อก จากนั้นวางสะดืออ่างลงบนอ่างล้างจาน และขันยึดให้เรียบร้อย นำโอลิงยางมาใส่กับท่อน้ำทิ้ง และขันเข้ากับสะดืออ่าง และประกอบตัวปลายท่อน้ำทิ้งสำหรับเสียบลงท่อนำตัวยางกันซึมประกอบเข้ากับตัวกันน้ำล้นเข้ากับหลุมอ่างใต้ซิงค์และขันน็อตยึดจากนั้นต่อท่อกันน้ำล้นเข้ากับตัวท่อระบายน้ำเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ซิงค์ล้างจานได้แล้วสินค้าผลิตจากสแตนเลสเกรด สองศูนย์หนึ่ง มีความแข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน สนใจสินค้าสั่งเลยได้ที่ rabbits dot COM.